นอนซะลูก บ่ฮู้ เซาไวๆเด้อ ลูกเซาไวๆเด้อ มื้ออื่นลูกบ่ไออีกเด้อ โอเคบ่ นาน กินแล้วเอาตีนมาใส่พร้อม มันแม่นอยู่นี่ หึ บ่นะ นะความถอยนะ มาเจ้ น้อย ให้สั่ง ฮะ ปานใดลูกสินอนลูก หึ สองโมงแล้วเด้นี่นะ หึ ตื่นมาเฮ็ดหยังสองโมงนี่น่ะ หึ ตีได๋ นอนมาลูก โดย โอ้โอ้ ลูกแก้หมวกออกเฮ็ดหยัง หึ เนาะแก้ออกเฮ็ดหยัง หึ เอาออกแล้วลูกเอาออก เอาออกแล้วบ่รอลูก รอแท้ ลูกเฮ็ดหยังลูกแกะถุงตีนออกเฮ็ดหยัง หึ มันเย็นรู้บ่แกะออกเฮ็ดหยัง บ่ แกะออกเฮ็ดหยังถุงตีนนี่ ฮะ แกะถุงตีนออกเฮ็ดหยัง ไผบอก ແມ່ນໃຜບອກແກະຖົງຕີນອອກເຮັດຫຍັງ? ຫື? ຮູ້ບໍ່ມັນເຢັນນີ້ນະ ເຢັນຕີນຫັ້ນ ເຫັນບໍ່? ແກະອອກເຮັດຫຍັງຖົງຕີນຫັ້ນ? ຮະ? ໃຜບອກໃຫ້ແກະ? ໃຫ້ມາມີຕີບໍ່? ຕີໂປໂປ້ບໍ່? ຫື? ແກະອອກເຮັດຫຍັງຖົງຕີນຫັ້ນ? ໂອ້ ຈຸບແດ່ ຈຸບມາມີແດ່ ຈຸບມາມີແດ່ ຈຸບແດ່.
ฉันจะเป็นความอบอุ่นให้เธอเอง ฉันจะเคียงข้างดูแลเธอไม่ห่าง หากเธอเหนื่อยล้าเมื่อไร แค่เพียงเดิน
ຂ້ຽວ ຂ້ຽວ ອື ແກະສົ້ງອອກເອງແມ ເອົ້າ. ລູກນອນຫາກະຕື່ນ ລູກຢາກນອນອີກອະ ແມ ແກະສົ້ງແກະເສື້ອເອງອະບັດນີ້ ເອົ້າ.
แค่มีเธออยู่ตรงนี้ ได้มองเธอก็สุขหัวใจ รักโดยไม่มีเงื่อนไข แค่เธอเป็นเธอก็พอ คนดีจะรู้บ้างไหม You always be my sunlight ส่องทางมืดมนให้สว่างไสว เป็นโลกทั้งใบและเป็นหัวใจของฉันเพียงผู้เดียว เพราะเธอมีเพียงคนเดียว ดูแลตัวเองรู้ไหม เป็นห่วงเสมอ หากเธอป่วยไข้ อยากให้เธอสบายดี เฝ้ามองดูเธอเติบโต